สวัสดีครับผมวันนี้ครับอยู่กับเจี๊ยบเช่นเคยครับพามารับชมกับคันนี้ขอแนะนำเลยเป็น ISUZU D-max ครับ 1.9S ปี 2022 นะฮะรถปีค่อนข้างใหม่นิดนึงนะฮะ ตัวนี้ครับเป็นเกียร์กระปุกนะฮะตัวแคปเกียร์กระปุก พูดคุยเดี๋ยวพาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยจะไปสรุปให้ฟังในด้านในนะครับเดี๋ยวพาเข้าตัวรถแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอันนี้ขอพาดูในส่วนรอบๆคันกันก่อนนะฮะ ในส่วนของภายนอกฮะ ตัวนี้ครับเป็นไฟ multi-reflector นะครับผม กระจังหน้านี่นะสีสันสวยงามครับ แก้มข้างไอสนิทเส้นสายเรียบร้อยสวยงามดีในส่วนของล้อครับได้เป็นล้อขอบ17นะนี่เดิมๆนะครับผม ในส่วนของล้อ ถัดมา นี่ฮะ ตัวรถ ที่บอกครับเส้นสาย สวยงามนะร่องรอยตามการใช้งานมีบ้างนี่นะว่ากันตรงๆนะ ดูรอบๆคันครับตัวนี้ หน้าดิสหลังดำนะครับผม เดี๋ยวขอพาชมรอบคันกันก่อนฮะ ตัวนี้ ด้านหลังครับ นี่นะเรียบร้อยสวยๆดูตัว liner ด้านหลัง รอยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะ กำลังดีนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูเลขไมล์กันนะฮะอันนี้พาดูรอบๆคันกันก่อน ก็ รอบๆคันครับค่อนข้าง เรียบร้อยนะในระดับหนึ่งเลย ต่อไปก็ในส่วนของภายในเลยกันครับ อันนี้ ภายในครับ มืดเลยโอเคสว่างแล้ว เอามาครับมาดูในส่วนของภายในกัน ตัวนี้ได้อะไรบ้าง นี่ครับ ตัวประตูครับออโต้นะฮะ นี่ครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่พับไฟฟ้านะเป็นแค่ปรับเฉยๆนะครับผม กุญแจมีให้2ดอกครับพวงมาลัยไม่ใช่ multifunction นะตัวนี้ว่ากันไปครับ ตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะนี่ฮะ นี่นะมองเห็นเนาะ เป็นตัวผ้าสีดำ ตัวสติกเกอร์ต่างๆนี่ฮะมีมา เปิดดูด้านในสักนิดนึงฮะ ตัวเบาะนั่งแถวด้านหลังครับตัวหัวน็อต สวยอยู่นะ ขอบบนสติกเกอร์อะไรมีมานะฮะ แล้วดูครับตัวบังแดดนะยังมีพลาสติกอยู่เลย ทำไมถึงยังมีอยู่ฮะเดี๋ยวมาดูกันเพราะอะไรถึงยังมีอยู่ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวขอลองสตาร์ทดูสักนิดนึงครับว่าเพราะอะไรถึงยังมีสติกเกอร์อยู่ นี่ครับ เลขไมล์ 27,000นะฮะผมนี่คือ เลขไมล์แล้วดูภายในครับ เป็น6เกียร์นะตัวนี้ ค่อนข้างเรียบร้อยครับภายใน นี่ค่อนข้างน่าใช้เลย แล้วเดี๋ยวมา ไปดูห้องเครื่องก่อนไหมเดี๋ยวมาสรุปเดี๋ยวว่าสรุปก่อนเลยกันเพราะเมื่อกี้พูดไปนะว่าเดี๋ยวเราจะสรุปกันนะฮะผม ตัวนี้ครับเดี๋ยวจะสรุปกันตัวนี้เป็น Isuzu D-Max นี่นะ D-Max 1.9S ปี 2022 นะฮะตัวนี้ราคาครับตั้งไว้อยู่ที่ 428,000 นะแล้วก็มีโปรโมชั่น ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนะครับดอกเบี้ย 0% ประกันเครื่องเกียร์ให้อีก2 ปีนะครับผมตัวนี้มีเลยแล้วก็ประกันเครื่องเกียร์นี่คือซ่อมศูนย์นะครับบริการสไลด์ฟรีส่งถึงบ้านเลยแล้วก็ที่สำคัญ มีบริการไฟแนนซ์รองรับนะครับหลากหลายเลยก็ตาม เงื่อนไขของแต่ละคนแล้วกันมาพูดคุยกันครับว่าของใครเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะฮะเพราะไม่เหมือนกันแต่ละคนไปเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าสักนิดนึงไปครับไปดูพร้อมกัน ตัวนี้จะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนวุ่นวายมากนะครับตัวรถมัน ค่อนข้างเรียบร้อยอยู่แล้วเดี๋ยวพาดูความเรียบร้อยของห้องเครื่องสักนิดนึงแล้วกัน นี่ครับ ถูกคันนะ ในส่วนของห้องเครื่องกันครับ ความเรียบร้อยเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยนะ หัวน็อตแผงจิ้งหรีดอะไรต่างๆไม่มีแตกครับ นะครับแล้วดูตัวเพจ ยังไม่แกะพลาสติกเลยฮะเนี่ยฮะ ตัวเพจยังไม่แกะพลาสติกเลย รอย mark โหมีหลายจุดเลยครับสำหรับในส่วนของรอย mark นะ ครับก็หน้าตาประมาณนี้ฮะยังไงมาดูตัวจริงกันได้ นะครับผม ใครเห็นแล้วชอบใจก็ ติดต่อกันเข้ามาครับพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูภาพรวมอีกที สรุปซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตัว Isuzu D-Max ครับตัวนี้ 1.9S ครับปี 2022 นะครับเลขไมล์ ประมาณ 20,000 กว่านะเมื่อกี้ถ้าจะไม่ผิด ราคาครับ 428,000 ครับ ออกรถฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ย 0% ครับ ประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีครับ บริการสไลด์ส่งถึงบ้านครับบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ทำงานถึงบ้านนะครับผม ก็ค่อนข้างครบแล้วนะครับ ใครติดเรื่องไหนหรือมีความกังวลใจเรื่องอะไรครับก็ เข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับผมนะอันนี้ก็อยากให้มาพูดคุยกันก่อนครับถ้าเห็นแล้วเนี่ย ใครเห็นแล้วถ้าชอบก็ดูนะครับอันนี้เพิ่มเติมนะครับ ตัวสติกเกอร์ตัวนี้ ของ Google Inspector ของ Google Inspection นะครับ ก็คือได้รับการตรวจ จากบริษัทตรวจรถมือสองแล้วนะครับ เรียบร้อยคันนี้ เดี๋ยวผมจะแนบไอตัวรูปไปให้ ว่าได้กี่ดาวนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับไว้เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะขึ้นเบอร์โทรไว้ ไม่แน่ใจว่าอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ เบอร์โทรนะครับผมของผมนะครับ 0835462870 เจี๊ยบนะครับผม ย้ำอีกครั้งครับ เบอร์โทรครับ 0835462870 เจี๊ยบนะครับผม เห็นแล้วชอบแล้วก็อยากได้หรือสนใจก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันครับ นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมว่าจะมีอะไรมานำเสนออีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ